สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในเสาร์ของมื้อวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะเอาอ่าเสาร์นี้แนวทางของปู่นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะโอ้ค่ะปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เออเอารถดิ
เอาละค่ะปู่คะ
ฮะ
เอาละค่ะ
เออเดินพวนเด้อเรารวยสี่ห้าหกเลยชแนลเราดังทุกสมัครเพื่อนกับทุกทีเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ มาถามปู่ตาเศร้าล่ะค่ะปู่คะมื้อนี้ค่ะปู่
เออทำเข้าก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เงินบ่ได้เติมบ่ได้เติมเงินเลยบ่ได้โทษครับบ่ได้
ค่ะปู่
อืมเพราะว่าเพราะว่ามันหมดแล้ว
อืมค่ะปู่
ไม่เพียงพอเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้เติมนี่
จ้ะ
เฮ้ย ก็ฝันลงเมื่อพอยังก็จะท่อนละมากขึ้น
ค่ะปู่
อืมเราก็มา ประมาณสามคน
โอ้มีหมู่มานำติค่ะปู่
บ่เด็กน้อยเด็กน้อยนักเรียนนะ
ค่ะ
เด็กน้อยนักเรียนมาสามคนบัดนี้เรามาให้ มันถือเสียมผู้ละอันผู้ละอันถือเสียมถือบักโจกแล้วมาเสียหญ้าว่าซั่น
ค่ะ
เสียหญ้าโรงเรียน
ค่ะ
พาเด็กน้อยยืนสามคน
ค่ะ
ซุ่มผู้หญิงผู้ซุ่มผู้ซุ่มผู้นั้นบ่เอิ้นเด้เอิ้นเด็กน้อยสามคนผู้ชาย
ค่ะ
เอิ้นเด็กนั้นเด็กนี้มามาเสียมึงนี้มึงนี้มึงนี้นะ ถ้าก็ถือเสียไว้
ค่ะ
คนที่ถามว่านักเรียนมันคนเราก็ ว่า หนึ่ง เออไม้หนึ่ง กับ คนสามคน
ค่ะ
บวกเป็นเท่าไหร่มันเป็นสี่มันว่าไหม
ค่ะ
สี่อะไร ไม่เหรอ หนึ่งสี่
เด็กด้วยว่าสี่หนึ่งบ่ค่ะปู่
เออ
ค่ะ
สี่เป็นไงว่า
ค่ะ
เออ พูดเดี๋ยวก็ไม่ใช่ มันต้องเป็นสามหก
เป็นเท่าไหร่นะคะปู่
เป็นสามหกก็ทัน
เป็นสามหกว่าติค่ะ
เรียกว่าเขาพูดเสียงแบบนี้วันนี้
ค่ะ
เรียก สามหก พูดเห็นว่าเราเป็นสามหก
ค่ะ
จะเป็นสี่เป็นสี่เป็นสี่หนึ่งมา ว่าไอไอไอยามมันเศร้าบ่ต้องเศร้าไอ้บ่โดนไอ้บ่นั่นดูแต่ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวลงไปก็ สามหกกับหนึ่งสี่นี่ละ
สามหกกับหนึ่งสี่นะคะปู่
ขึ้นไปได้ก็หาหนึ่งก็หนึ่งหา
หนึ่งห้านะคะ
หนึ่งหากับสี่หนึ่งกับสามหกนี่ละ
ค่ะ
ครับมันขึ้น
อืม ค่ะ
เขาแค่สามเล่าเนาะ เข้ากับไปละ นะครับ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะปู่
งามมีเลยตัวนี้ก็ เลขประจำวันปูนก็มี เลขเด่นเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ นี่หนึ่งห้านี่เนาะค่ะปู่
เออ หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งห้าแปดเนาะตัวร่องกับหนึ่งห้าเจ็ดว่าตัวตัวนี้นะมันสิมาแห้ง
นั่นแล้วค่ะปู่
โอ้มักมักกูมักตัวนี้เลย
หนึ่งห้านี่ที่ปู่มักมุหนึ่งห้าบ่ค่ะปู่คะ
โอ้ยมักหนึ่งหากับ มันมีนักมักอยู่นี่พวกนี้มักมักนี่สามคู่นี่ หนึ่งหาอะไรก็หาแปดหาเจ็ดนี่แหละ
อืม ค่ะปู่
อืมเป็นกับเป็นแต่ออกตัวนี้แหละก็เป็นกับว่าหาหนึ่งไปนี่ละ
ค่ะ
เรียกประจำวันไหม
อืมเลขประจำวันมันมาดีอยู่นะคะปู่ของปู่น่ะ มามาคู่กัน
งามดิ
ค่ะ
ก็ เน้นๆไปรถ
ค่ะปู่
หาหนึ่งหนึ่งหา
ค่ะ
โบราณบุญออก
อันตัวที่เน้นมื้อนี้คือห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะค่ะปู่ ค่ะ
กูมา ตัวเด็กหน่อยผู้ใต้เด็กหน่อยผู้ใต้ก็น้ำหาน้ำผม
อืม ค่ะ
อืม
อันครูจันทรแล้วถามว่าจังไดก่อนครับปู่
เราเราไปโรงเรียนนะ
ค่ะ
พาเด็กหน่อยไปโรงเรียนไปโรงเรียนเนี่ยก็เลยเด็กหน่อยเสียหยา
ค่ะ
เสียหยา เสียหยาวันนี้ เด็กหน่อยมันก็เสียเสียหยา
ค่ะ
ว่า ผู้นั้นว่าให้ ให้เด็กน้อยมายืน
ยืนเรียงกันบ่คะปู่
ยืนอยู่ ผู้นึงเสียบกจกผู้นึงเสีย ผู้นึงเสียบกจกผู้นึงเสียเสียมเสียหยาเนี่ย
ค่ะ
เสียหยาอยู่โรงเรียน
ค่ะ
อยู่โรงข้างๆโรงเรียน อาคารนะอาคารโรงเรียน
ค่ะ
ได้ยืนยืนเคียงกันสามคน
ค่ะ
จับไม่จับคนละอันนะ
ค่ะ
เฮ้ยสามหนึ่งก็ได้ตัวสามหนึ่งนี่ มาจากไหนที่สามหนึ่งนี่ กระทงเนี่ยกระทงปูตีกระทงมันอยู่ในน้ำสามอันหนึ่งมันอยู่ทึ่ง
ค่ะ โอ้ค่ะ
เอาขึ้น อยู่ในนั่นแหละอยู่ในกระทงก็มีเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงน้ำสี่บ่
ค่ะ
สี่หนึ่งถ้ามีหนึ่งจิตหนึ่งซื้อนี่แหละซื้อหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็สามสามหนึ่งเป็นสี่ละ
ค่ะปู่
เออกูว่ามันไปสี่ละ
อืม ค่ะ
อืมอย่างนี้สิละหาหนึ่งเป็นสี่ละ
จ้ะ ค่ะปู่
นอกประจำวันไง
ค่ะ
สามคนสามคนเราเราบวกผิดเนี่ยเพราะงั้นก็อย่างต้นเราบวกเลยตัวของปูมันดับตัวใดดับสามโมงจริง
แม่นค่ะปู่
เขาก็เอาตัวสามสามหนึ่งเป็นสี่ครับ
ค่ะ
อืมลองเบิ่งละ
จ้าปู่
ผู้ว่าบุญมักนี่มักหาหนึ่งแล้วผู้หนึ่งหานี่แหละ
ค่ะ
ประจำวันเนาะ
ค่ะปู่
วันวันเสาร์มีห้ามีหนึ่งห้าแปดตัวเด่น
ค่ะ
นี่ละเอาเอาดีว่านำเกิดไปหนึ่งห้าแปด
ค่ะ
แล้วก็ตัวนั่นตัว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 ร่องก็หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันมามันมาหมดทักดิ
แม่นค่ะปู่
โอ้แต่ก็มันออกดิ
มาคู่กันเลยแล้วค่ะปู่จับคู่กันมาแล้วเนาะค่ะ
อืมก็สองตะกอมันนั่นนะที่สามหนึ่งสามหกไปที่นะ
ค่ะ อันอันใดก็ครับปู่คะ
เอ่อสามหนึ่งสามหกอันนี้สาม
ค่ะ
ก็มันดับสามเนี่ยผมดับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเอาไว้ตั้งหนาได้อยู่
จ้า
เรื่องหมาหมา
<laughs> ปู่อ๋อปู่เริ่ม เริ่มไปไปออกออกแล้วมันบ่คะปู่นี่ออกบิณฑบาตแล้วมันบ่คะ
งานบนงานแต่เขาเจ้าไปกันบ่ได้อยู่
โอ้โอ้ปู่มาแจกข้าว
ครับ เออผมขับรถออกจากวัดแต่ว่าได้อยู่
เออค่ะค่ะปู่แต่ว่าเวลามันก็พอดีแล้วล่ะค่ะ
นะ
เวลามันก็พอดีแล้วล่ะค่ะปู่
จังหวัดบ้านนั่นแหละ
จ้า
แต่มีพวกฝันผู้ใหญ่บ้านนะ
ค่ะปู่
เลี้ยงสามคนผู้ชายชายทั้งหมาทั้งหกนะ
ค่ะ
หาหกเลยตีได้หลายตัวพวกฝัน
จ้า
ห้าหกที่ตีได้
ค่ะ
หกแล้วก็ห้าสามเออเพิ่นสามห้าสามห้าสามหกสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งไปที่ละ
ค่ะ
ก็ทุกคนอีกผู้มักคือสิบห้านี่ละ
ค่ะปู่
ว่าสิบห้าเพราะว่าเด็กแต่ว่าเด็ก
ค่ะ
ตัวโยจะที่ติดจะมีนะ
ค่ะ
ว่าผมเข้ากันนะของเอฟซีคนเด้อที่คนไหนคนแก่คนกระดิ่งคนติดตามไอ้พวกนั้นว่าเสียผมผมว่าจะแนวนะครับให้สุขภาพแข็งแรงให้สุขภาพมันมื้อนี้เนาะมือออกมา
แม่นค่ะปู่
ฟังฟังมื้อนี้ละได้ไปเงินพันเงินเงินพันสบายเลยเงินพันเงินพันแล้วก็ไปเงินไปแต่เงินร้อยอยู่แล้วนะเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านหมดละ
ค่ะ
เพื่อหลวงปู่ดอดว่า
ค่ะ
เออ เลยเจ็บก็ถึงถึงมื้อนี้ละสุขภาพมันทุกคนแต่ว่าเน่งเลยพุ่งตรงมารถ
ค่ะ
สิบห้า
สิบห้านะคะปู่วงกลม
เออก็หาหนึ่งแหละครับรถ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวเด่นมาครั้งเลยมา
ค่ะ
ก็ก็จะเลิกเด้อแฮปปี้เด้อไอ้กินข้าวไม้กับแซ่บกับปิ้งปลามันข้าวไม้ปลามันแอดแอดมินก็เดินทางปลอดภัยกดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้
ค่ะ
จะได้พอจะได้พอเด้อ
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดาเนาะพี่น้องเนาะครูจันทรนะคะ มีสามหนึ่งห้าหกสามห้าหนึ่งสี่สามหกแล้วก็หนึ่งห้านะคะงวดนี้ปู่เรามักหนึ่งห้า ห้าแปดห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งนะคะมื้อนี้เม็ดเดียวคือหาหนึ่งหนึ่งห้านะคะ พี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเสาร์มือวันที่ สิบหก แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับคลิปนี้นะคะอ่าอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ